เรียบร้อย โดดคันมือแต้มแรกของวันนี้ นี่ครับ ไซส์สวย ประมาณครึ่งโล เต็มปากเลย อ้าว พอแล้ว นี่ครับ โอเคครับแต้มแรกผ่านไป